กูเดินไม่ได้ ไอ้นี่คือ ทำไมเดินไม่ได้ อ๋อ กูจะเดินอย่างเดียวเลย ก็สีเนาะเมื่อกี้กด skip ไปแล้วนะ เดินไม่ได้อ๋อเออกูเดินไม่ได้ อ๋อเดินได้ได้เดินได้ มันมีเม็ดจิ๋วจิ๋วตรงนี้อ่ะให้โทรศัพท์โทรศัพท์อ่ะ เควิ่งไม่ได้ด้วย ห้องดูเก่ามาก โทรศัพท์อยู่ตรงห้องไหนแล้ว โทรศัพท์เสียงดังมาก อ๋อนี่นี่แต่ว่า ไม่ได้กด E แต่ว่ากดธรรมดาก็ได้นี่สวัสดี what ฉันเองอะไรเจ้านาย เจ้านายคะมันอยู่ด้วยแบบโทรไม่รู้เรื่องขอปิดสายได้ไหม อ๋อฮะว่าไง สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ไปสำรวจเองไหนว่าเนี่ยนะเจ้านายมึง นี่นะในความมืด แต่แต่อะไร ฉันคิดว่าคุณจะฮะ เออ ผลงานของฉันอะไรสักอย่างเออคือเอาเงินฟาดหน้าป่ะเดี๋ยวเว้ยเขารู้สึกว่ามึง มันเอาเงินเดือนฟาดหน้าไงก็ไม่รู้ อาการแบบประมาณว่าเฮ้ยถ้ามึงทำงานเดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้มึงนะเออวันนี้คือหยาบต่อไปดูแต่ว่าถ้าถ้าทำงานก็จะเพิ่มเงินเดือนให้แต่ถ้าไม่ทำงานก็โดนไล่ออกอะไรเงี้ยนะ ไอเทมที่สามารถตอบโต้ได้ ไอเทมที่สามารถตอบโต้ได้จะถูกไฮไลท์เพื่อช่วยผู้เล่น ระบุผ่านเกม Q Q อ๋อ Q นี่ หากุญแจสำหรับรถของคุณเอากุญแจรถกุญแจรถอยู่ไหนใครก็ได้ช่วยหาคุณที ถ้าเราได้กุญแจเราก็ต้องไปที่รถมึงได้กุญแจอย่างเดี๋ยวมึงมาอยู่เนี่ยอะไรนะ ไปเที่ยวรถอะห้องรถอยู่ไหนประตูตรงนั้นแน่เลย โอเค อันนี้เหมือนเป็นโรงแรมไหมเนี่ย ไม่ไม่ทางทางทางนั้นปะนี่ที่ทางนี้ มันใช่เหรอว่าประตูนั้นอะถูกแล้วประตูน้ำตาลอะ นี่เนี่ยเนี่ย อ๋อห้องพักจริงด้วยเว้ยมีบันไดลงที่บันไดหนีไฟแบบห้องพักห้าศูนย์ห้า ห้าหก คือกูกูต้องออกโอเคต้องบ่นกำลังจะบ่นแล้วมันอีกนานแค่ไหน เฮ้ยแต่ว่าคนเยอะมากนะเว้ยมาตรงนี้เนี่ยเอกสารอะไรวะเนี่ย นี่นี่คนเหรออ๋อคน คือกูไม่กลัวไม่รู้ว่าหลับงูดิกลัวไม่รู้หลับตัวแซดยาวๆเลย ไอ้นี่อะไร คือไปเปลี่ยนหน้ามันจะสวยมากอ่ะ คุณไม่เห็นฮะคุณไม่เห็นรู้ว่าฉันอะไรอย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่มีเวลาสำหรับสิ่งนี้ ใครยุ่ง เฮ้ยอย่าหัวเล่น อะไรน่าเบื่อเกินไปไม่มีอะไรใส่ใจในโซเชียลมีเดียไม่มีอะไรในโซเชียลอ่ะว้ายคนไม่มีเพื่อน เอารถ ว่าขึ้นไปนี่เลย ขึ้นเดี๋ยวกูต้องขึ้นทางนี้หรือเปล่า เอาขึ้นได้คนเดียวโอเค โอเคมีมีสคริปต์รถด้วย ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีใครขับ รถติด ขอบคุณพระเจ้าฝนไม่ตกอีกต่อไปแล้วโอเคฝนไม่ตกแล้ว เออแต่มันรู้สึกอ่อนเกินไป อ่อนอะไรกูขอร้องเอาภาษาอังกฤษไหมกู อันไหนนาฬิกามึงดูนาฬิกาเหรอ แขนบ้องบ้องงานนะ วิธีที่ดีกว่าเออฉันควรจะเป็นนะ สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าอีกหนึ่งกิโลเมตร ของเบลีเหรอ มึงอย่าปัญญาอ่อนว่ากูกูกดโดนอะไรก็ไม่รู้ด้วยอีโปรแกรมมึงกูจะเอา ซี จี มึงเสือกมาดับตอนนี้สักทีไหม อ๋อนี่ไฟคัดค้านเสร็จแล้วมึงเลิกคัดค้านก่อนตอนนี้มึงเอาภาษาอังกฤษกูคืนมาไม่ใช่โคตรดีนี่ไง มึงดูนี่คือสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่ไม่ไม่น่าเข้าที่สุดที่ได้เคยมามึงดูสถานเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นอะไรมีคนฆ่ากันตายในนั้นเหรอ ไม่ไม่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้านั่นคือยังไม่รู้ใช่ไหมว่านี่คือที่เลี้ยงเด็กเพราะถ้าไม่มีตุ๊กตาไว้ตรงนี้ แทบไม่รู้ จะมีสักวันไหมที่มึงไม่ดับ ไอ้ควายดับอยู่นั่นแหละพ่อมึง <laughs> เล่นกูเล่นมันตั้งนานมึงดับไปสามรอบแล้วไปไปไปเฮนรี่มึงไปไหนก็ไปไปรำคาญแล้วกูจะไปสำรวจข้างใน รถจอดทุเรศมากมึงดูรถคันนั้นดิจ้ะจอดอะไรเกยตื้นแบบนั้นวะ ดูนี่ ช่างนักฉันขอโทษที่ทำให้คุณ what the fuck <laughs> ขี้เกียจอ่านภาษาไทยค่ะขึ้นอะไรไม่รู้ฉันแค่ไม่อยากตกงานกูไม่ได้อยากตกงาน อะไรบอกฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจ คุณรักโชคดีคืออะไรภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ มึงไม่ภาษาไทยหมดเลยละโชคดีก็โชคดีดีวะคุณรักอย่างนั้นแหละ มึงเลิกคัดค้านเสร็จแล้วได้ไหมกูจะเข้าอ่ะกูจะเข้าเลยอ่ะได้ไหม ค้นหาวิธีที่จะเข้าสู่บ้านเด็กกำพร้าหาทางเข้า เอาได้ไงมึงเชื่อไหมมันได้กูเข้าทางหน้าต่าง กูไม่รู้ <laughs> อาจจะต้องปีนกล่อง ปีนกล่องสิลูกเข้าไป ไหนไหนไหน เข้าไม่ได้เหรออืมไงวะนี่ไงนี่ไงมีที่ซับไฟด้วย นี่อะไรอ่ะ นี่คือให้กดอะไรไม่ทราบอ๋อกระดาษโน้ตอ๋อนี่กุญแจเจอแล้วกุญแจ กุญแจเข้าบ้านเด็กกำพร้าแล้วคือกุญแจเก็บมาปุ๊บมาหายไปเลยอ่ะ นั่นแหละกูกดไม่ได้ไงกระดาษโง่ๆอ่ะ ไปก่อนไหม โอเคเข้าได้ละ
ความจริงทางขวามือ
กูจะอัดเกมโอเค
ชอบดับ
เออทำไมโปรแกรมอัดมันดับเก่งมากเลยไม่เข้าใจกู นี่กูเริ่มไม่กลัวผีแล้วนะ อ๋อ กูกูไม่กลัวกับกูตอนนี้กูเริ่มกลัวละประตู เปิดได้เปิดได้ เอ้าเปิดไม่ได้เหรอ นี่ลงอะไร เกมนี้ตายไปได้ใช่ไหมบอกกูที โอ้ โอ้งง บอกแล้วมีการฆาตกรรมกันในนี้อาจจะมีใครเล่นเปย์นี่ก็ได้ ใครใครใคร ใครตายในนี้บอกกูทีกูช่วย เฮ้ยเสียง เฮ้ยเหี้ยตกใจ อ๋อลำโพงเหรอ โอ้ยเสียงอ่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่อ๋อ คนที่ต้องต้องแกกูจะต้องรอดจริงๆเลยประตูเปิดแล้วชั้นสองชั้นสอง โอ้ my god ชั้นสอง มึงไปไหนก่อน เปิดไม่ได้ต้องทางนี้ ทำไมกูไม่มีหัว เว้ยงงไม่มีหัว เล่นคืนนี้นอนหลับฝันดีเลยอะ ที่ไหนวะเนี่ยสำรวจ คือเอฟเฟกต์เกมอะเสียงอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูต้องเข้าห้องตอนนี้ sound เกมมันทุเรศมากทุเรศทุรังมากเลยมึงจะน่ากลัวอะไรขนาดนี้วะ นี่มันห้องอะไรเนี่ยห้องนี้มันไม่น่าเข้าเลยอะจริงๆเฮ้ยหลบผีได้นะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย โคตรสูงเลยผีกัดตูดไม่ได้หรอก โอ้ยนอเกมเสียง โอ้โหตัวอะไรวิ่งไปเดอะเฟสสีขาว แม่งเอ้ย <laughs> จำได้แกขอโทษนะผีมันไม้จิ้มฟันเลยอะลอยไปแบบนั้นอะ ผีเหมือนนั่นอะเหมือนแท่งสำลีเลย <laughs> ทุเรศเกิน ห้องตัว เฮ้ยห้องนี้เปิดได้ โอ้มีเขียนด้วย โอ้ my god นี่ไง เอ้ยกุญแจเจอแล้ว เลย ไปที่ห้องอาหารไปที่ห้องอาหารเป็นกุญแจห้องอาหาร ออกไปนะออกไปประตูออกไปอยู่จะเข้า โอ้พี่กูอยู่หลังประตูแล้ว <laughs> กุญแจเจอแล้ว โอ้ผี วันนี้ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อุ้ยผีถูได้ด้วย เออออกมาเป็นศพปะเนี่ยมันไม่ใช่ผีมันเป็นศพ ใช่ไหม อะไรบนหลังคาวะ โอ๊ย เฮ้ยอะไรเยอะอุ้ยขอขอโทษทีกูมองแต่หลังคาบ้านกูไม่ได้มองหน้ามึงเลย อืม ค่าซีนพอพออย่าอย่าเอามาเป็นตัวให้กูวิ่งนะคือกู อ๋อ ถังขยะ อ๋อเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจออะไรก็ไม่รู้อะ คน อะไรเนี่ยร่างกาย อะไร ปั๊มหัวใจเหรอลูก ไอ้แค่สะกิดสะกิดแต่หน้ามันตายไปแล้วนะ เฮ้ยมันตื่นเหรอ อ๋อนี่ต้องเป็นคนหายตัวไปคนแน่ๆเลย สองคนหายไปทั้งคู่เสียชีวิตที่นี่สองคนที่หายไปนั่นเสียชีวิตกันแล้วใช่ไหมนะอีนี่อ๋อ ถ้าสองคนที่หาย แสดงว่าอีนี่ตัวหนึ่งกับอีนั่นตัวหนึ่งเด็ก คือ รู้ไหมว่าอะไรน่ากลัวสุด เสียงผีไม่น่ากลัวถ้าเสียงผีหายไปอะเสียงเกมอะ แล้วก็ยิ่งกลับมาเงียบแบบเนี้ยอันนี้คือน่ากลัวสุดแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
ไป
เออ ชายสองคนเหรอ
ผมบอกเลย
เฮ้ยนี่อะไรตุ๊กตา แล้วไง ห้องเปิดไม่ได้ ทางนี้ทางนี้ กุญแจ โอเค กุญแจไปเปิดห้องเมื่อกี้ไง กุญแจ เอช สาม แอล เฮ้ย เฮ้ยออกมาแล้วมีคนคืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยนางพยาบาลสวยโอ้เนื้อสวยมากเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนผิดสังเกตมีคนผิดสังเกตนู่น แม่สาวน้อยเป็นอะไรอะลูกทำไมหนูมายืนตรงนี้ลูก อุ้ยเหี้ยตกใจ ไอเด็กเปรต <laughs> ว่าทักทายดีๆนะเนี่ย อ๋อ มันจะติดทุกอย่างมันมันคือผีโอ้เพิ่งรู้ว่าผีไม่น่ากลัว
หญิงสาว
สาวน้อยผีหลอกหลอนที่นี่คืออะไรสาวน้อยอะไรก่อนเธอเป็นคนฆ่าพวกเขาฉันฮะฉันไม่ควรเข้าไปสถานที่แห่งนี้ ถ้าไม่โดนถ้าไม่เข้าโดนไล่ออกไงประตูก็เปิดบ้านประตูบ้านได้เปิดไม่ได้อีก
รีบบอก
คือมึงเข้ามาทำไมก่อนคือเกม
เสือกโอ้โหต้องรีบบอกอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไร้สาระเลยเข้ามาโลกเอ้ยตัดซีนกูต้องสนใจก่อน
เชื่อไหม คัสซีนเร็วๆ
เออ
โอ้ย มาแล้วสุหัวใจ
อะไร
เฮ้ย กูเดินไม่ได้
โอ้ย
อันนี้คือ โอ้ต้องต้องคือต้องต้องตกใจใช่ไหมโอ้ยตายแล้วน่ากลัวจังเลยตกใจก็ได้ยก ไอ้น่ากลัวเว้ยผีเหี้ยแม่งกูค้าง
ไม่ไม่ครับ
อ๋อ <laughs> คือเกมผีที่กูเล่นมาหลายหลายเกมมึงเข้ามาปุ๊บพอไม่นานมึงหาหาสาเหตุอะไรไม่ได้ปุ๊บมึงก็จะแบบฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วเพื่ออะไร เออมึงเข้ามาทำไมก่อน <laughs> ทุกอย่างจะเป็นแบบนี้เข้ามาพอเจอผีหลอกปุ๊บฉันฉันไม่ควรจะอยู่ที่นี่ฉันออกออกไป เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันทอดไม้ไม้ครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่มีปุ่มไม่กด
เอาเอาออก
เมื่อกี้กูเห็นอะไรกดอะไรให้กูกด
ไปกระเป๋าบอก
อะไร
อ๋อนี่
นี่ไงนี่ไง อ๋อนี่ไงหัวกูไม่มีกูกูมีแต่ตัวไม่มีหัวประตูเหล่านี้จะพาฉันไปที่ไหนสักแห่ง แต่ถ้าฉันรู้วิธีเปิดพวกมัน เพื่ออะไรบ่นทำไม เฮ้ยเดี๋ยวนักซูมมาคันนี้คันโยกนี่ควรจะแต่มันหายไป หายตัวไป ฉันต้องไปก่อนแล้วโอ้ my god มันจะสายเกินไปแล้วโอ๊ตตายแล้วเอาออกก่อนอย่าคิดสิ่งเยอะแยะ ค้นหาอะไรที่สามารถเปิดประตูได้ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันให้หาที่กล่องไปหาอะไรก่อน อย่าเพิ่งแช่งดิเออไม่ประตูไม่ได้จริงแหละไม่มีประโยชน์ ลองดูก่อน มันจะมาไร้ประโยชน์ทุกกล่องก็ไม่ใช่นะเว้ย คุณหยิบคีย์การ์ดโลหะมา คีย์การ์ดอะไรเกียร์โลหะ โอเคเปิดประตูได้แล้วเสียบแล้วเสียบแล้วเนี่ยเนี่ยได้แล้ว ประตู โอ้เดี๋ยวมันทำสายไม้ครับ กลับไป <laughs> ทำไมต้องกลับ ถ้ากูกลับกูโดนไล่ออก จงจำใส่หัวไว้ซะ เข้าใจไหม โอ้ชื่ออะไรอ่ะชื่ออายุ การดูแลเด็กเด็กปิดหน้า <laughs> สองวันที่เสียชีวิตไม่ทราบสาเหตุของการเสียชีวิตสามชื่อแม่แม่ยังมีชีวิตอยู่กูยังอ่านไม่จบเลยขอเสิร์ฟเรื่องนี้ก็ไม่ได้เนาะ แน่เลยหาทาง ไม่ออกก็จะ <laughs> ขึ้นอยู่นั่นแหละ กูจะออกเอง ปีศาจตัวอะไร ในผี นั่นผีเหรอผีกางเกงในเหรอ ปีศาจตัวร้าย โอ้ my god อะไรคุณมีความคิดใดๆที่จะฮะ what หาทางออกว่าทางออกต้องอยู่ในนี้ อ๋อฉันจะปล่อยให้คุณออกคนแปลกหน้า มึงอยู่ไหนอีกแล้ว โอ้ยทางนู้นแน่เลยสภาพ อย่าไปฟังมัน มึงเป็นใครก่อนเนี่ยมึงมีกันกี่ตัววะเนี่ยอีกตัวหนึ่งอย่าไปฟังมันอีกตัวหนึ่งบอกอย่าออกอย่าไป
ข้างบนน่ะเต็มเลย
อย่ากลับมาที่นี่อีก
ช่วยลูกสาว พาเราออกจากเนี่ย มาก
เออมันจะช่วยเราอะแต่แต่ว่ามันก็เหมือนจะไล่เราอยู่แล้วนะมันไม่มีตัวไหนที่สั่งให้เราอยู่นะ ไหนวะอ๋อเนี่ยเนี่ยเจอแล้ว ไปลอยมาเนี่ยอุ้ยมีควันควันมีผีมีควันด้วย ประตูเปิด แค่ประตู ประตูสีในกำแพงเลย ออกกันเถอะ ตอนนี้ ไอตัวอัดอะปุ่มอัดอะมันปิดข้อความหมดเลยมันมันปิด quest อะมองไม่เห็น
อ๋อครับ
อันนี้ขยับได้เปล่ามึงก็ยังขยับได้ไม่มีพระเจ้าเลยจุดนี้อะไรคือไม่มีพระเจ้าเลยจุดนี้ไม่เข้าใจ โอ้เฮ้ยภาพขาวหมดแล้วนี่มันหิมะชัดๆนี่มันอะไรห้องเหนือเหรอ ห้องน้ำ ห้องน้ำแน่ๆขอสำรวจก่อน เข้าไม่ได้ด้วย ฮะ
One hour later.
อันนี้ต้องเดินไปถึงไหนชาติหน้าเลยไหมกว่าจะถึง ก็ไม่มี โอ้ยเปรต นี่มันเปรตเปรตเปรตหิมะ เฮ้ยเห็นประตูแล้ว ประตู ทางบ้าอะไรเนี่ย โอ้ประตูไม่ถึงแม่งทุเรศ มึงอย่าหักมุมก็พอ อะไรเนี่ยเผาที่นี่พื้นดินเผาที่นี่พื้นดิน เออเผาก็เผา
ไอ้ข่าวแล้วเนื้อเรื่อง
เออ
เนื้อเรื่องมันโคตรรั่วเลย
เรื่องเรื่องอะไรวะเนี่ยอุ้ยน้ำมัน
เอาคนไก่กูเนี่ยตอนนี้
ไม่กูใช้อะไรเนี่ย เผาที่นี่ทำลายล้าง ทำลายมันทำลายทำลาย เผา
เนี่ยทางออก
กูต้องเผายังไง
ตาไฟ
อ๋อต่อไป เผา
จะมาด้วย
เผา แพทเผาย่างสด
ไม่ออกออกออก
<laughs> ที่ไม่โกะ โอ้ยออกไปจากที่นี่กูกำลังออกแต่กูเปิดประตูไม่ได้ เอาทางไหนโอเค มันต้องทางนู้น เผามันทำลายมันเผาศพเด็ก เหี้ยอะไรควาย เผามัน สถาน สถานอะไรนะสถานสงเคราะห์สถานเรียบเลี้ยงอะไรไม่รู้ เออทำไมไฟมันสวยไปดิไฟไม่เหมือนต้นไม้เลยหย่อมๆเล็กๆวิ่งเร็ว วิ่ง ดอกงั้น
ข้างหลัง
อะไรข้างหลังอะไรของมึงก็เทมึงเข้ากองไฟคนแรกเลย ข้างหลังอยู่นั่นแหละทางนี้
ไป
เบอร์มึงเออทางออก เผาเผาให้หมดเลยแนะนำเผา เอ๊ะอะไรมึงต้องวิ่งกระเป๋า
อะไรทำไม
เอ๊ะ
เหี้ย
ยินดีต้อนรับกับฮะกับสู่ข่าวทุกๆคนเอ้ยแค่มีข่าวด้วยว่ะมันออกข่าวรายการข่าวคุณตายนะนั่นหรือเปล่า เฮ้ยไม่โกรธ อะไรเนี่ยผู้สื่อข่าวใหม่คนอื่นหายไปแล้วหลายวันอะไรของมึง โอ้ยผู้ตรวจสอบการแข่งขันฮะ อะไร สงสัยอะไร เออสงสัยบุกบ้านเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ยไปเผาบ้านเด็ก สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าถูกเผาอย่างสมบูรณ์อย่างสม ของวัดวายวายวอด สมมติว่า ฮะคนหายจะเกิดไฟไหม้อย่างวะ ในขณะที่ที่กินชีวิตของตนเองด้วย อะไรวะกูพยายามอ่านแต่มันไม่
เขาแปลกๆเขาไป
นี่อะไรกูคือไทยอยู่ดีๆคือภาษาอังกฤษ โอ้ย
อะไรสักอย่างนะ
เออเออ
แต่
อีนั่นคือใคร นี่ไม่ใช่จุดจบสิ่งต่างๆ ไม่ควรจะจบแบบนี้ พวกเขายังอยู่ที่นี่ มันไม่เลยดอกและอย่างคือกูเนื้อเรื่องกูไปมวนวนมั่วมาก
くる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 。